สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่น map อ่า นี่ Car Drift Tycoon ครับผมก็ มันมีอีเวนต์รถฟรีอยู่แต่ก็ไม่ได้ สอนรับนะคะเพราะว่าทำไปแล้วด้วยว้าว มันน่าจะเอ่อหมดเวลาอีกประมาณห้าหกวันมั้ง ไม่รู้เหมือนกันอะ อ่ะกดเลือกไทคูน แล้วก็กดเลือกสถานที่ที่จะตั้ง เย้ รอแป๊บ นี่ อีเวนต์นี้ นี่รถคันนี้ผมมีแล้ว น่าจะทำเสร็จแล้วปุ๊บก็กด ได้เลยแล้วก็น่าจะได้ เอ๊ะ ว้าว เกมบั๊ก เกมบั๊กและ เบื่อเบื่อ ร่างกายเละเลย เออนี่มันจะมีรถ เกมบั๊กอีกแล้วโอ้ ออกไม่ได้เนี่ย เอาเป็นว่ากดแล้วได้ นี่รถคันนี้เนี่ย แล้วผมเอาไปแต่งมา นี่แล้วมันจะมีรถ ให้ฟาร์มด้วย มันก็มีรถราคาสองล้านด้วยแต่คันนี้เล็กกว่าเยอะ มันมีที่ฟาร์มอีกเยอะเลย จริงๆมันมีที่ฟาร์มเยอะ แล้วก็จะมาบอกด้วยที่แรกก็คือตรงนี้ จะมีสนามให้เลือก แล้วก็ตามมาแล้วรู้ไหมครับว่าทำ quest ตรงไหนเห็นตรงล้อไหมนั่นน่ะก็ตามไปเลย ถ้างั้นก็ตามผมมา เออ ก็มาขอบขอบ ขอบขอบ แล้วก็วี่ ร่วงเลย แล้วก็ตรงนี้ตะแคงมา ขับรถนะนะไป ยาวๆ ทีแรกมันจะมีแค่รถคันนี้แล้วก็สอนเล่นบลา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 อะไรของมันก็ไม่รู้ แล้วก็ไป จะตามมานะถ้าถึงทางแล้วอะ โอ้เกมแรกว่ะ เกมมันกดไม่ได้เลยวะ เอ้ย แล้วก็ขับตามมาเรื่อยๆ จะเจอสนามตรงนี้เข้าไป เกือบ อืม ก็ว่าภารกิจมันง่าย ส่วนตัวผมว่ามันง่ายและนี่คือจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่ง ได้เงินอยู่ ที่ประมาณสองหมื่น มั้ง ใช่สองหมื่น แล้วก็ขับตามมาเรื่อยๆ มาเจอตรงนี้ อุ้ย อ่ะ อ่ะ ว้าว ติด รถติด เออ ทีแรกมันจะไม่มีรถตรงนี้นะ ต้องไปหาของ หาของปุ๊บมันจะมีของมาใส่ตรงนี้ อันนี้คือเครื่องยนต์อันแรก ก็ต้องรับเคสตรงคนลุงคนนี้กดคุย ตรงนี้มันจะเป็นรถที่สามารถใช้ได้ในอีเวนต์นี้ โอเค หนึ่งในนี้จะต้องเอาไปขาย ไม่ใช่ เออ ขายในโชว์รูม แต่เราก็ยังสามารถขับได้ นี่รถที่อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไปดูจุดฟาร์มต่อ เย้ สองจุดแล้ว นะครับ ผม เอ้ย ทำไมกดไม่ค่อยติดวะ สนามแรก สนามฟาร์ม อันแรกจะอยู่ตรงนี้ โอ้เช็ด แบบว่าเดินขับรถมาเท่านั้น แล้วก็มาอยู่ตรงเขียว แล้วก็กดสตาร์ท เดี๋ยวทำให้ดู แล้วผมไม่เล่นนะ ขี้เกียจ นี่จะมีตรงนี้ กดสตาร์ท แต่ถ้าไม่ขึ้นรถมันก็ไม่ขึ้น เนี่ย ถ้าไม่ขึ้นมันก็ไม่ได้ อยู่ดี แต่มันจะมีรถฟรีอยู่ แล้วซื้อรถตรงไหน มาซื้อตรงนี้ นี่ เกมมั่งแหลกวะ นี่ พวกเนี้ย แต่ไอ้กรอบสีพวกนี้มันเติมเท่านั้น ว้าว ผมรู้สึกดีนะ ได้รถคันนี้มาราคาสิบล้านอะ โอ้โห โคตรแพง แต่มันของฟรี ใช่ของฟรี แต่มันจะหมดแล้วด้วย อีเวนต์ ประมาณห้าวัน ความเร็วถือว่าใช้ได้เลย สองร้อยยี่สิบ โอ้ ว้าว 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 นี่สนามเด็ก สนามเด็ก ทุย เออ ใช่ถูก อุ้ม สนามเด็ก ก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าไม่มีรถก็ไม่ได้ เหมือนกันทุกสนาม ต้องมีวงสีอะไรก็ตาม พวกนี้ต้องมีวงเท่านั้นถึงจะทำได้ แล้วกดสตาร์ท ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ แต่สนามนี้มันจะเล่นได้แค่สองคน ก็จะมาบอกแค่นี้แหละ ไปแล้ว บาย วู้